ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำ เป็นยาแผนโบราณ เป็นยาสามัญประจำบ้าน สรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำ
ก็เป็นกุ๊กร้านอาหาร อยู่ หล่มสักเพชรบูรณ์มันไม่มีอาการเตือนเลยพอจะลุกเดินลุกเดินปุ๊บมันเดินไม่ได้มือสั่นขาสั่นหมดเลย เลยเจ้าของร้านเขารู้เขาพาส่งโรงพยาบาลเลยส่งโรงพยาบาลทันไง พอพอลุกเดินคือขามันสั่นมือมันสั่น นี่เขาส่งเข้าโรงพยาบาลแล้วเดินไม่ได้เลย หมอไปเอ็กซเรย์ดูว่าไอ้เส้นเลือดสมองตีบกล้ามเนื้ออ่อนแรง นอนอยู่โรงพยาบาลสามคืนเดินไม่ได้เลยครับ แล้วออกมามันจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อยหนึ่ง มันมันเพิ่งเริ่มอาการไงทีแรกไง มันนอนโรงพยาบาลสามคืนออกมาก็ไปฉีดยาคลินิก เข็มละพันเจ็ด ฉีดมาสามเข็มพอเริ่มเดินได้เขาก็มาส่งบ้าน แต่ต้องใช้ไม้เท้าเดิน จนมาเจอพานุวัฒน์ก็บอกว่าโรคแบบนี้ต้องกินยานี้ แล้วเขาโทรไปหาใครไม่รู้ก็บอกลูกพี่ลูกพี่ ยาไอ้ค้างคาวดำอ่ะเขาบอกว่าโทรไปหาลูกพี่ก่อนถามก่อนว่าโรคแบบนี้กินได้ไหม เลยบอกให้กินเลยกินไอ้นี่เลยตัวค้างคาวดำเลยก็บอกงั้น แล้วก็ตอนนั้นยังไม่มีเงินเขาก็ให้เอาไปกินก่อน แล้วก็ค่อยๆผ่อนให้เขาไป พอกินไปได้ วันแรกก็รู้ผลเลย มันจะปวดกล้ามเนื้อหมดเลย พอปวดกล้ามเนื้อนอนคืนนี้จะปวดเมื่อยหมดพอรุ่งขึ้นก็ไม่เป็นไรแล้ว ก็เริ่มเดินได้ไม่ต้องใช้ไม้เท้าเลย หมดไปสองกล่องแรก มันก็อาการก็ดีขึ้นเยอะ ตอนนี้เงินก็ไม่ค่อยมีซื้อกินเนาะแล้วก็ พอดีพานุวัฒน์ก็บอกเอางี้ เดี๋ยวผมออกเงินให้ก่อนแล้วก็ค่อยๆผ่อนไป แล้วเขาสั่งมากี่สองกล่องก็ดีขึ้นมาเยอะเยอะเลยเดินได้คล่องแล้วขานี่มันจะไม่มีแรงข้างหนึ่ง แล้วอย่างมือนี่ก็จะชาไปข้างหนึ่ง ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะทำงานได้อะไรได้แล้ว พอเดินก็จะนานๆก็จะเมื่อยหน่อย
ยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำเป็นยาแผนโบราณยาสามัญประจำบ้านเป็นยาที่ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการองค์การอาหารและยาจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยผ่านอย.ไม่มีสารสเตียรอยด์เจือปนยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หก สี่ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำ กล่องสีแดงค้างคาวสีดำ